สวัสดีค่ะ มาพบกับม้าในซันฟาร์มกัน ก่อนพบกับม้ามาพบกับฝูงเป็ดของเรากัน กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว ใช่สิโตเป็นหนุ่มเลยนะลูก ตัวจะสูงเกินพี่กี่แล้วนะ ใช่สิหืมอย่าน่ารักนะหืมตัวสูงได้ใจ คุณแม่เขาท้องอีกแล้ว สวัสดีค่ะ มาดูม้าดื่มน้ำกัน หลังจากที่ออกทุ่งกลับเข้ามาแล้วก็หิวน้ำนะสิ ดื่มน้ำไปเลย ใช่สิ อย่ายุ่งกับแตงกวา ใช่สิ โตเป็นหนุ่มแล้วนะ ฮู้ฮู้มีสังกะตุงด้วย สวัสดีค่ะ ซันฟาร์มเอง จะอวดหมาค่ะ ทุกตัวท้องอยู่ ตัวที่จะคลอดตัวแรกคือแม่บิดนะคะ อยู่ตัวนี้ท้องป่องๆเลย แม่บิด ที่ขาบิดๆเนี่ยค่ะ อันนี้แม่น้ำแตงกวา น้องแอม ทุกตัวท้องอยู่ ปีนี้เจอกันกับลูกม้าเจ็ดตัว ฮู้ฮู้